นี่ก็จะเข้าครบเดือนแล้วเนาะ อ่าเข้าพรรษามาเนาะ อ่าวันหนึ่งวันหนึ่งผ่านไปเนาะ ชีวิตก็สั้นลงสั้นลง อ่าเหมือนแสงเทียนเนาะเหมือนเทียนที่ถูกจุดเนาะ อ่า อ่ามอดลงไหม้ลงทุกวันทุกวันไม่รู้จะมอดจะดับวันไหน เนาะ เออ อ่าภพหนึ่งชาติหนึ่งก็เป็นเพียงละครฉากหนึ่งเนาะ ส่วนใครจะแสดงความชั่วหรือความดี เราเป็นผู้กำกับเป็นผู้กำหนดเองเนาะ เลือกเองเดินเองทำเองเรียกว่ากรรมเนาะ เออ สร้างดีก็เหตุดีก็ผลดีเนาะ อ่าเหตุไม่ดีก็ผลไม่ดีเหตุปัจจโยเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครดลบันดาลนะ อ่าไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะอุทิศให้ใครได้ อ่าบุญกุศลบาปกรรม อุทิศให้กันไม่ได้เนาะ อ่าแต่ทุกวันนี้ทำแต่อุทิศให้คนนั้นคนนี้ อ่าทั้งที่พระพุทธเจ้าก็บอก กรรมของใครกรรมของมันนะ อ่า แล้วจะไปอุทิศให้กันได้ฉะนั้นก็ต้องไม่ทำอะไรเนาะให้แต่คนอุทิศให้อะเนาะ เออนะ เพราะฉะนั้น อ่า กรรมกัมมะแปลว่าการกระทำเนาะเออ หลวงตาวันนั้นหลวงตานำโพสต์หนึ่งมา อ่า เป็นคำที่หลวงพ่อพุทธทาสเคยพูดไว้ อ่า ว่าพัดเขาจะเอาพัดยศไปถวายท่านท่านบอกว่า ระหว่างพัดยศกับไม้กวาดอะไรจะมีประโยชน์ต่อกว่ากันนะครับ เป็นเป็นคำที่ลึกซึ้งนะกินใจ อ่า อ่านานแล้วเนาะ อ่า หลวงตาจะขอพูดเรื่องศาสนาเราสมัยพุทธกาล เนาะ อ่าสมัยพุทธกาลเนี่ยจากการที่ศึกษา อ่ามาเนาะ ยังไม่มีไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่งตั้งบัญญัติ อ่าอ่าสิ่งพวกนี้ขึ้นเลย สมัยก่อนประเทศอินเดียเนี่ย เนาะจะมีชั้นวรรณะ นะเออ กษัตริย์ พราหมณ์แพศย์ศูทรแล้วก็จันทานเนาะเห็นไหมมีชั้นวรรณะแยกออกไป อ่า พระพุทธเจ้าพระองค์อ่ะ มาละลายมาละลายชั้นวรรณะ เนาะ น่าเห็นไหมมาละลาย คือมีคุณค่าเท่ากันมีกรรมเป็นตัวกำหนดของความเป็นคนเนาะ เออ เพราะฉะนั้น เออ ตั้งแต่พระองค์ตรัสรู้ ท่านเป็นกษัตริย์เนาะ พระองค์ก็เหมือนชาวบ้านธรรมดาเหมือนคนธรรมดาเพราะฉะนั้นนักบวชสมัยก่อนถึงนับถือกันแต่อาวุโสพันเตเนาะ อ่าโดยอยู่กันโดยว่า อ่าใครบวชก่อนก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเออจำไว้ ไม่มีอ่าใครจะมา อ่าควบคุมบังคับบัญญัติอะไรขึ้นมาเอากรรมเป็นตัวกำหนดเนาะและก็บัญญัติคำสอนคือธรรมะเนาะ ผู้ใครเลยปฏิบัติให้ถึงอยู่ที่ความเพียรอยู่ที่ความตั้งใจของบุคคลคนนั้น นะ เออไม่ได้มีใครมาแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งให้ จนศาสนาพศพันเจ็ดร้อย พันสี่ร้อยเนี่ยถูกพระเจ้ามูฮัมหมัด เข้าไปยึดอินเดียเนาะ พันห้าร้อยพันหกร้อยก็ยังหลงเหลืออยู่แต่พันเจ็ดร้อยเนี่ย อ่ามันคนเฒ่าคนแก่เคยนับถือก็สูญหายไป สามร้อย สองร้อยกว่าปีนี้ศาสนาพุทธสูญสิ้นไปจากอินเดีย ในแผ่นดินที่พระพุทธเจ้าประสูติอ่าแล้วก็ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน เป็นต้นกำเนิดของศาสนาพุทธ แต่หายสาบสูญไปโดยไม่มีคนอินเดียไม่รู้จักพระพุทธเจ้าอีกต่อไป พอต่อมาศาสนาพุทธได้มาเจริญรุ่งเรืองขึ้นที่ศรีลังกาเนาะ อ่าศรีลังกา เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้ายังไม่ได้บัญญัติเรื่อง ตำแหน่งพระเลยเนาะ เพราะฉะนั้น อ่าถ้าในถ้าจำพศผิดก็ขออภัยท่านผู้รู้ด้วยเนาะ อ่า คือสมัยนั้นคนไทยเรานำเอาศาสนาพุทธมาจากศรีลังกาไม่ได้มาจากอินเดียเรียกว่าลัทธิลังกาวงศ์เนาะ แล้วก็นำเข้ามาสู่ สมัยสุโขทัยเนาะเออ ปลายสุโขทัยเนาะก็เริ่มบัญญัติบัญญัติ บัญญัติพระขึ้นมาเนาะพระ ขึ้นมามีตำแหน่งขึ้นมาเนาะในปลายๆต่อต่อจากอยุธยาเนาะจากสุโขทัยอยุธยาเนาะ ก็เริ่มมีพระ อ่าใบฎีกาพระครูพระอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มมี เอ่อ มีตำแหน่งกำหนดทาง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 ราชการเนาะ กำหนดมาสมัยปลายปลายสุโขทัยประมาณนี้เนาะซึ่งนำมาจากศรีลังกา อ่าเห็นไหม อ่าคืออิทธิพลของอ่าพระทางศรีลังกาเนาะอ่าประเพณีอ่ะ ก็จะนำเข้ามาสู่ ก็เริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีพระ เอ่อ เริ่มมีมหามีอะไรขึ้นมามากำหนดตั้งเกินไปเนาะมีการกำหนดตำแหน่งพระ เนาะ อ่า เพราะฉะนั้น แสดงว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติอะไรเลยเนาะมีพวกเรานี้มาบัญญัติเรียกว่าปฏิรูปขึ้นมาใหม่เนาะ ทุกวันนี้ก็ปฏิรูปมาไม่หยุดเนาะเออ ปฏิรูปมาไม่หยุดเออเออตอนแรกก็หวังว่าจะแก้ปัญหา เออเออแก้ปัญหา อ่า มนุษย์เราเนาะสังคมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเนาะก็จะแก้ปัญหายิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งเข้าไปเนาะ อ่าเพราะว่าไปแก้ที่ปลายเหตุเนาะโดยไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ศึกษา ขาดความเข้าใจ ในปัญหานั้นๆเออ ก็จะใช้แต่กฎหมายบังคับทีเนี้ย ในการบวชนี้เขาก็มีอยู่แล้ว เนาะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นศาสนา พุทธเราเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ได้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเนาะในรวมปีนี้ อ่าโดยอาศัยนักปฏิบัติอาศัยนักบวชนี่แหละเนาะ อ่าอาศัยภิกษุนี่แหละ อ่าอาศัยอุบาสกอุบาสิกานี่แหละ เป็นผู้ปฏิบัติ ยังเหลืออยู่อ่ะ ส่วนเราจะตั้งขึ้นมาขนาดไหนนะมันก็แก้ปัญหาไม่ได้หรอกเพราะแก้ปัญหาไม่ถูกจุด ต้องแก้ที่ใจคนต้องนำเอาศีลธรรมกลับมาต้องมีคนประพฤติปฏิบัติ อ่ะ ต้องเข้าใจศึกษาไม่ว่าญาติโยมต้องเข้าใจศึกษาในศาสนาพุทธ ตอนนี้ศาสนาเราเนี่ยกลายเป็นพราหมณ์กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเทวนิยมนะ กลายแล้วเดี๋ยวนี้เนาะอ่าเห็นไหมประกอบด้วยพิธีกรรมต่างๆวัดวาอารามก็จะมีแต่พญานาคมีแต่ เวสสุวรรณมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะปั้นกันเต็มวัดเต็มวา นะส่วนพระเจ้าพระสงฆ์อ่าก็จะน้อยลงน้อยลงเนาะ อ่าเห็นไหมอ่า บวชก็บวชแป๊บเดียวบวชตามประเพณีนะ บวชหนีความจนบวช ผ่านเข้าสู่บวชสนุกสนาน นะ ก็เลยมีคำพูดหลายๆต่างๆนานา โดยไม่เข้าใจในหลักของศาสนา ไม่เข้าใจในแก่นแท้ อ่าอ่าเพราะฉะนั้นอ่าเพราะชาวพุทธเราขาดการอ่าทุกวันนี้ อ่าเราก็จะไปหล่อพระดังนั้นพระอย่างนี้นะ ขึ้นมาตั้งชื่อเป็นหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เลยกลายเป็นไสยศาสตร์นะไม่ใช่พุทธศาสตร์เนาะ เออทุกวันนี้เนาะต่างวัดวาอารามก็จะไปกราบตั้งแต่พระพุทธรูปแล้ว เออส่วนพระ พวกนี้ก็จะไปเรียนหนังสือแปลอะไรไม่ได้สนใจเรื่อง ข้อวัดปฏิบัติไม่ได้สนใจเรื่องศีลธรรมเลยเนาะ ไม่ได้เห็นมีทางจงกรมเลยไม่เคยนั่งสมาธิเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธเราก็เลยเปลี่ยนเป็นยุคใหม่แล้วใหม่แต่คิดว่าทุกวันนี้ มีไหมมีนักปฏิบัติยังมีอยู่เนาะ เออพวกนี้อ่าพวกนักปฏิบัติเมื่อเห็นโทษเห็นภัยของวัฏสงสารเห็นโทษเห็นภัยของอ่าจิตใจตัวเองของความเป็นอ่าความกิเลสตัณหาเนาะ อ่ายังมีมากมายก่ายกองเนาะเออ เออสำหรับพระ อ่าที่มีข่าวมีข่าวอยู่เป็นส่วนน้อยเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นอ่าอ่าส่วนส่วนส่วนใหญ่เนี่ยคนกลัวบาปอายชั่วกลัวบาปมีเยอะแยะ หลวงตาเคยพูดตลอดว่าทำอันทำให้งาม ก็คือฮิริโอตปะ นะ ฮิริฮิริโอตปะความละอาย ความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาปเห็นไหม เออมันไม่มีประจำจิตประจำใจ อ่ามันก็เลยเป็นคนชั่วนะเป็นคนชั่วไม่ว่าเป็นพระ อ่าที่มันจะมาบวชก็ตามเนาะ จะไม่เห็นโทษเห็นภัยไม่รับชั่วกลัวบาปเลยเนาะมันก็มีแต่ไม่ไม่มากหรอกมีส่วนหนึ่งเนาะ การรับผลของกรรมนั้นมันส่งผลส่งผลแน่นอนนะไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรมเนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตาพูดตลอดว่าคนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีเห็นไหมมันปกปิดมันซ่อนเร้น นะ เออ อ้าวพวกนี้จะมีแต่ความกลัวมีแต่ความทุกข์นะ เออนะความทุกข์ อ่าเพราะฉะนั้นหลวงตาถึงบอกว่าบวชมาทำลายตัวเองนะน่าสงสารด้วยซ้ำไปเนาะ เออ มีอะไรไหมแม่น็อตเอาเปิดโอกาสให้ถามหน่อย
ครับขอโอกาสหลวงตาครับคำถามจากไลฟ์สดคุณวัชรวิทย์ ถามเรื่องการปฏิบัติฝึกอานาปานสติพออยู่กับคนหมู่มากจะวุ่นวายมากเลยครับเป็นเพราะอะไรครับ
โอ้บางที่เนี่ย ที่จริงมันไม่วุ่นวายหรอกเราไม่เคยดูมันพอมาดูชัดๆเห็นมันเยอะเห็นมันชัดเจนมันเลยเหมือนวุ่นวาย เนาะ อ่ายิ่งความคิดนี่ยิ่งเราดูมากๆเลยโอ้โหนะมันเกิดอยู่ ทอบแทบทุกวินาทีอ่ะ อ่ะเมื่อก่อนเราคิดว่าเราไม่คิดไง เพราะเราไม่ได้ดูมันเราลืมมันอ่าแต่พอเรามาดูมันนะรู้ทันมันโอ้โหมันน่ากลัวมากมารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเองเนาะนั่นแหละหลวงตาถึงพูดคำว่าปัญญาขั้นต้นคือเห็นความฟุ้งซ่านเห็นความ คิดมากๆนี่แหละเนาะบางทีคิดจนหัวใจจะกระเดวกระดอนออกกันเนาะ ขอสาธุการเนาะ
ครับคุณ อาสโกะครับถวายเงินหนึ่งร้อยบาทพร้อมฝากคำถามครับ ผมเคยบวชแล้วช่วยตัวเองจนสำเร็จ สองถึงสาม ครั้งด้วยตอนนั้นยังแพ้ต่อราคะ ผมผิดข้อวินัยใดครับและไม่ได้ปลงอาบัติขอประจานตัวเองด้วย เมตตาของหลวงตาครับ
อ๋อ อาบัติสังฆาทิเศษเนาะสังฆาทิเศษคือพระชักว่าวเนาะ ในภาษากลางๆเขาเรียกว่าช่วยตัวเองช่วยตัวเองมันมีหลายอย่างมันไม่ตรงกูบอกว่าชักว่าวอะไรกันเนาะ อ่าผิดอาอาบัติสังฆาทิเศษเนาะ อ่าเมื่อเธอเนาะเมื่อเธอยอมสึกไปแล้วก็ถือว่าเนาะ ถือว่าพ้นออกจากความเป็นภิกษุเป็นพระไปแล้วเนาะ เมื่อเธอมาตั้งจิตใหม่เนาะฝึกใหม่จะไม่ทำอ่าเห็นไหมมาแก้กรรมตัวนี้เนาะ ถือว่าได้ลงโทษตัวเองแล้วล่ะเนาะหลวงตาก็เคยนะ อ่าจำไว้ แต่ไม่ใช่บวชครั้งนี้นะ ตั้งแต่สมัยบวชอ่าอ่าแม่จับไปบวชตอนอายุครบเกินยี่สิบอ่ะเนาะ เออลูกผู้ชายไทยต้องบวชก่อนคือไปบวชวัดนั้นน่ะอาจารย์บอกว่ามันไม่เป็นไรหรอก นะเออถ้ามันเกิดเวทนามากก็จัดการมันซะท่านว่าไม่เป็นไรแล้วก็ไปปรงอาบัติต่อหน้าพระประธานกูก็ปรงทุกวันนะนะ เออเออปรงเสร็จมานอนมันเกิดขึ้นกูก็จัดการทุกวัน เอออ่าคือไม่รู้ไง อ่าจริงๆเมื่อก่อนน่ะไปบวชอยู่วัดนั้นเนาะอาจารย์ ไม่เอ่ยชื่อท่านก็แล้วกันท่านบอกว่า มันไม่ผิดหรอกเราปรงอาบัติเอา เอออย่างเงี้ยนะเราไปสัปตาต่อหน้าพระพุทธรูปก็เสร็จแล้วท่านว่า เออ อพอหน้าออกพรรษาก็ไปเข้าปริวาสก็จบแล้วท่านว่า เออกูก็เลยปรงอาบัติทุกวันเลยสังเกตดูดีๆนะเอออ่ะกูก็นับไม่ไม่ได้มึงยังนับได้นะกูเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยสามเดือนเนี่ย <laughs> อ่าก็พิ้วอยู่นี่พอมาบวชสายธรรมยุทธ์สายป่าสายอรัญวาสีเนี่ย ค่อยรู้ว่าโอ้ มันทำไม่ได้ นะเห็นไหม เออ ตั้งแต่บวชมาหลวงตาไม่เคยแตะมันเลยไม่เคยมองมันด้วยซ้ำ มันเป็นคนหลวงตารังเกียจมันมากมันพากูทุกข์ยาก นะจริงๆเออ จริงนะทุกวันเนี้ยไม่มองมันด้วยซ้ำไปอ่าหรือมันมองไม่เห็นก็ไม่รู้บางคนคิดอย่างนี้ไง กูก็เลยตอบแทนเนาะเออ นะ เออนะ มันคิดไปขนาดนั้นนะนะเออ <laughs> เออ ที่จริงไม่แต่นะพระกรรมฐานเนี่ยครูบาอาจารย์หลวงตาสอนนะ ท่านว่า แม้แต่ฉี่ก็ไม่ให้ขมิบ กลัวมันไปกระตุ้น นะคือปล่อยมันนั่งปล่อยมันออกงั้นนะห้ามเบ่งห้ามอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยท่านสอนอย่างเงี้ยเลยนะเพื่อจะฆ่ากามตัวเนี้ย เออโอ้มันละเอียดมากตั้งแต่นั้นมาไม่เคยแตะต้องไม่เคยเป็นเลยเนาะ นอกจากฝันอ่านอกจากฝันเนาะเออเพราะฉะนั้น พระธรรมวินัยเนาะพระธรรมวินัยไม่เคยไม่เคยเลยแม้แต่หญ้าเส้นหนึ่งหลวงตาก็ไม่เคยเด็ดเนาะเพราะฉะนั้น ตั้งแต่เราเป็นกรรมฐานน่ะเป็นพระป่ากรรมฐานไปอยู่ถ้ำอยู่ป่าอยู่เขาต้องรักษาแบบละเอียดยิบ งั้นก็อยู่ไม่ได้เนาะเออ โอเคไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ครับจากคุณโผจากหลุมครับฝากถามหลวงตาครับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจำเป็นต้องสร้างวัดวาอารามเลิศหรูสร้างพระองค์ใหญ่ปิดทองคำงบ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านจำเป็นไหมครับหลวงตา
เอออันนี้ เออคนที่สร้างเขาก็บอกจำเป็นเนาะ อย่างกูก็บอกไม่จำเป็นมันก็ <laughs> เพราะกูไม่สร้างไง เออ นะ สำหรับมาถามพระสิ้นคิดก็บอกไม่จำเป็นเนาะ เออเพราะว่าวัดเนี่ยมาเป็นวัดปฏิบัติมากกว่าคำว่าวัดคือวัดจิตวัดใจมากกว่า อ่าไม่ใช่ว่าอ่าวัดอย่างอื่นเนาะเออ คำว่าข้อวัดเห็นไหมวัดปฏิบัติ นะ คำว่าวัดนี่คือปฏิบัติ อ่าอ่าวัดวาอารามเนี่ยพวกเราจะเป็นทุกวันนี้มันมันกลายเป็นประเพณีใครก็อยากสร้างโบสถ์สร้างโน่นสร้างนี้สร้างมาแล้วก็ไม่ได้ใช้เนาะ เอออ่ามีเจ้าอาวาสใช้กสีกาหรือเปล่าก็ไม่รู้ กูเห็นออกข่าวใจเย็นใจเย็นโอ้โหพอพูดเรื่องนี้หลุดมือเลยเนาะเออเนาะแสดงว่าออกอาการ ฮะ หลวงตาไม่สร้างจริงๆนะ หลวงตาจะสร้างวัดที่ใจ คือสร้างวัดปฏิบัติสำหรับหลวงตาถึงจะเกิดประโยชน์เนาะ เออวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สร้างศาลาก็สร้างเพื่อได้อาศัยเพื่อได้ทำกิจกรรมเฉยๆไม่ได้ทำเพื่อความหรูหราอ่าใครมาเห็นก็จะนึกว่าหัวลำโพงได้ซ้ำไปเนาะวัดนี้เนาะ เออดูไฟเนี่ยมาจากอะไรนั่นน่ะอ่ะไอบีมันจัดให้กูมองไปมองมากูอยู่หัวลำโพงหรือเปล่าวะเนี่ยเนาะเออประมาณนี้เนาะ อ่ะเราเอาประโยชน์ใช้สอยมากกว่าได้เกิดประโยชน์ได้มีอานิสงส์กว่าเนาะ สำหรับกุฏิวิหารหลวงตาก็ทำหลังเล็กๆๆๆๆเนาะเออที่มีหลังใหญ่ก็คือโยมเขามีศรัทธามาสร้างให้เพื่อรองรับแขกที่มา คนมาบางทีมาเป็นร้อยสองร้อยก็นั่งกันเต็มเลยล้นก็มีเห็นไหม เออเพราะฉะนั้นเราสร้างเพื่อจะใช้งานไม่ได้สร้างเพื่อความสวยงามสร้างเพื่อความ รองรับญาติธรรมที่มานั่งสนทนาธรรมเพื่อเกิดประโยชน์แต่จิตต่อใจเท่านั้นเนาะเออเพราะฉะนั้น หลวงตาว่าสำหรับหลวงตาว่าไม่จำเป็นนะเออ ทุกวันนี้มันจำเป็นที่เราต้องทำเสนาสนะที่อยู่อาศัยแค่นั้นก็พอเล็กๆเนาะอยู่กันเล็กๆเนาะเออขอสาธุการได้ทำเอาแค่นี้ก่อนวันนี้เนาะ กูก็พูดมาตั้งแต่ตีสองแล้วเนี่ยเนาะ อ่าตอนนี้รู้สึกว่าอาการกูก็ สังเกตได้เนาะใกล้จะหลับแล้วล่ะ <laughs> เออเอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังสุมังกิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปาจายโนจตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ